ได้บ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่รอบนี้ปลาตะเพียน นี่รอบนี้ ปลาตะเพียนครับรอบนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดลงเลย นี่ครับรอบนี้ ปลาตะเพียนโอ้ เข้ามาเข้ามา น้ำขอบฟังครับ ไม้สะพานน้ำครับสะพานน้ำ ใกล้ๆกับร้านลมทะเล <laughs> ฝั่งโน้นจะเป็นทะเลครับ ฝั่งนี้เป็นน้ำจืดฝั่งโน้นน้ำเค็ม เอาล่องกันพ่อว่านไปไกลๆอีก ไปแล้วบุ่มโอ้ บ่ค่อยแตกบ่ค่อยบานมาเลย รอบนี้ ได้บ่
ไม่ขึ้นเลย
โอ้มี เอาลองดู โอ้ยพ่อน่าจะย่นเลยแห้งๆอีก
ลมตี
เฮ้ยอุ้ยปลาดิปลาดิโอ้ยตก เอาเลยแล้วพ่อ ว้าตั้งหลายตัว เดี๋ยว เดี๋ยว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 กระมังกัน นี่ครับโอ้ย
เสียดายว่าหลุดไปหลายนี่
มัน ยังวะ ที่แรกพ่อสาวสาว ทั้งมันมาติดเนี่ยเห็นบ่ติดเธอเนี่ย สมมติติดนี่ เสียดายเสียดาย พ่อน่าจะโยนไปอีกล่มตี นะครับโอ้เมื่อกี้นี่ ตัวหน่อยปล่อยซะ หน่อยปล่อยครับปล่อย โอ้ยมันตัวใหญ่สองสามตัวไม่ได้พอมันได้ตัวเดียวนึงนี่ แสดงว่ามันหลุด พ่อลองโยนไปพูนมห่มๆไหม ปลาอยู่ในห่มเลยเนาะ ครับ ตรงนี้ไม้นี่ก็พอได้อยู่ เอาพ่อเอาดีๆ ชุบ บึ้มว้า
ถ้ามีตัวมันขึ้นเลยนะเนี่ย
น่ะโดดจงโยงขึ้นดอก เฮ้ย โอ้มีแต่ปลาน้อย โอ้ลูกปลาพันปลาเต็มเลย
ปล่อยเนาะ
ฮะ
ปล่อยไหม
โอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยพ่อลูกปลาพันปลาลูกปลานิ่นทั้งนั้นเล่น ปลาฝูงปลาลูกคอกเห็นบ่พ่อนะเห็นบ่ เห็นบ่น่ะฝูงบักใหญ่นึงอะ เฮ้ย มันลงไปเอาวิ่งไปตักได้เลยนะเป็นฝูง <laughs> แม่มันยังมักเลย วิ่งบ่ได้เอามานำซ้ำ เอาลงไปแล้ว พ่อได้ไหมมองหุ้มไหม เอาอีกจักบาทวะ ลองหุ้มอีกจักบาท เอาเลยนะพ่อ ตัวแห้งๆ ชุบ เฮ้ย โอ้ เกือบบ่ฮอด เอาเลยเอาเลย มีวะมีวะ โอ้ยไปหมดแล้วป่า เนี่ยป่าจะอยู่หมองห่มๆนี่แหละ ปลาก็ปลายังไต่นะ โอ้ย โมเมน โมเมนป่า อ๋อแล้วก็ป่าเดียว น้ำพ่อมองห่มๆนะ ริมขอบฝั่ง โอ้ ลงต่ำเนี่ยโอ้ เอาแล้วเอาแล้ว ขึ้นเลยพ่อขึ้นเลย
น่าจะไม่มีตัว
น้ำตื้น
ถ้ามีตัวขึ้นแล้ว เอาวะ
ไว้นั่นดิปลายังนั่น แม่นวะแม่นปลาวะ โว้ยได้ดีได้อยู่ปลาตะเพียน นี่ นี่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  ปลาตะเพียนอีกแล้วตัวหนึ่ง ปลากระเดิดนะพ่อสั้นลงเนี่ย ปลากระเดิดปลากระเดิด สั้นลงเลย
เนี่ยติดอยู่ไหนวะ ไม่รู้
นี่ โอ้บรรยากาศฮ้อนๆ